ข่าววันนี้นะฮะก่อนที่เราจะได้เข้าสู่ช่วงของการเครื่องดนตรีน้อยชิ้นนะครับมีเพียงโทนเท่านั้นเอง กันในชุมชนเล็กๆนะในหมู่บ้านนะครับ
โดนไทย ขอเทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วแคว้นแดนไทย จงบันดาลให้เจ้าภาพถาวรพัฒนา อยู่ดีกินดีขออย่าได้มีทุกโศกโรคภัย บ้านที่ทางสูงเนินใครก็เดินไปก่อนยิงลูกบอลตรงหน้าสถานีมาหนึ่งทำไมไม่ยิงหน้าสถานีมาหนึ่งทำไมไม่ยิงมาหนึ่งทำไมไม่ยิงตายเพราะเราหลบเป็นรอดตายเพราะหลวงพ่อลา
ให้กับทุกท่านได้รับชมกันนะครับ
รอยยิ้ม
เทศมนตรีเมืองแก่งคอย ท่าน นายอำเภอแก่งคอย ทราบมาว่าที่แก่งคอย เมื่อเมื่อก่อนในประเทศไทยปั๊บเนี่ยก็ได้มาทิ้งระเบิด เพื่อที่จะ จัดการกับทหารญี่ปุ่น แต่ว่าได้ทราบมาว่าทหารญี่ปุ่นหนีไปหมดแล้ว ส่วนใหญ่ก็จะเหลือแต่คนไทยที่รับเคราะห์นะครับ
แก่งคอยย้อนรอยสงครามโลกเนี่ยนะครับซึ่งในปีนี้เนี่ยทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรีนะครับเป็นผู้สนับสนุน
ท่านนายกเทศบาลเมืองท่านก็เลยบอกว่า คงต้องเริ่มตั้งแต่วันที่สอง วันที่สองที่สามทางเทศบาลทางเทศบาลเมืองแก่งคอยก็เป็นเจ้าภาพดูแล ศิลปวัฒนธรรมซึ่งผมกราบเรียนอย่างนี้ว่าจังหวัดสระบุรีเรามี ศิลปวัฒนธรรมเรามี หลากหลายในชาติพันธุ์นะครับ บรรยากาศคล้ายๆเขาใหญ่ครับ บรรยากาศคล้ายๆเขาใหญ่ซึ่งก็ก็คิดว่า ในส่วนของแก่งคอย ว่าสระบุรีเราก็ไม่ได้แพ้โคราชหรอกครับไม่ได้แพ้เขาใหญ่ ครับบรรยากาศก็ใกล้เคียงกัน
ตั้งแต่สมัยพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะครับซึ่งหน่วยแรกที่จัดเลยเนี่ยครับในอดีตก็คือทางเทศบาลเมืองแก่งคอยนะครับวันนี้เราได้รับเกียรตินะครับจากท่านสมชายวรกิจเจริญผลนะครับนายกเทศมนตรีเมืองแก่งคอยนะครับได้มาร่วมแถลงข่าวด้วยอยากจะให้ท่านได้เล่าถึงความเป็นมาเป็นไปนะฮะที่ได้ริเริ่มในการจัดงานนี้ขึ้นมาครับว่า ในในปีนั้นเนี่ยมีมีจุดเริ่มต้นอย่างไรนะครับมีแนวคิดอย่างไรในการเริ่มต้นจัดงานนี้ครับเรียนเชิญครับ
โดยเฉพาะสมัย พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวท่านก็ได้ให้ พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวได้มาตั้งจะตั้งวังสีทา นะครับเป็นวังสำรองเอาไว้เพื่อรองรับข้าศึก
เมื่อปี ห้าสอง ที่เราเริ่มจัดงานกันเนี่ยครับยังคงมี ขออนุญาตใช้คำว่าผู้เฒ่าผู้แก่ครับผมนะฮะที่เยอะแยะมากมายไปหมดเลยครับนะจนถ่ายทอดมา ในส่วนของการจัดงานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จนถึงปัจจุบัน
เข้ามาแต่งกายให้เหมือนกัน ตอนนี้ผมก็เร่งให้มีการประชาสัมพันธ์ครับ เพื่อเชิญชวนคนแก่งคอยแล้วก็ สินค้าจากโรงงานสินค้าพื้นบ้านที่จะมาในงาน สี่ ห้า หก จะมีกิจกรรมวางพวงหรีด ที่อนุสาวรีย์ ผู้ประสบภัยทางอากาศประมาณ สองถึงสามร้อย คนครับ ที่จะมารำเพื่อขอพรหลวงพ่อลาครับ กิจกรรมสุดท้าย
ในอำเภอแก่งคอยนะครับพร้อมครับพร้อมที่จะต้อนรับนะนักท่องเที่ยวทุกทุกท่านเลย
อบจที่สนับสนุนงบประมาณ ให้เกิดการจัดกิจกรรมงานแก่งคอยย้อนรอยสงครามโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งนี้นะครับ เพราะว่า จะทำให้จังหวัดสระบุรีมีกิจกรรมการท่องเที่ยว มีการเคลื่อนไหวเรื่องการของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆนะครับ วัฒนธรรมประเพณีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นงานประเพณีตักบาตรออกพรรษา งานประเพณีตักบาตรข้าวต้มลูกโยนที่จังหวัดสระบุรีมีแหล่งเที่ยวมีกิจกรรมการท่องเที่ยวที่หลากหลายเนี่ยนะครับ มันจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยดึงดูดให้การที่เปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างรวดเร็วนะครับฉะนั้น การจัดกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ที่จะดึงคนเข้ามาท่องเที่ยวเนี่ยบางครั้งเราจะต้องดูกระแสหรือความต้องการของนักท่องเที่ยวด้วยนะครับกระจายออกไปนะครับมันก็ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกท่านนะครับไม่ใช่
อย่างที่เรียนให้ทราบเมื่อตอนต้นนะครับว่า มันเป็นอะไรที่ ตื่นเต้นนะครับที่อยากจะได้มาสัมผัสกับบรรยากาศแบบนี้น้อยคนนะครับที่จะได้ มาสัมผัสกับงาน ที่จัดขึ้น ย้อนรอยแบบนี้แล้วก็จะมีแสงสีเสียงด้วยนะครับ เชิญชวน ทุกท่านนะครับได้มาเที่ยวงานกัน นะครับเราจะจัดงานตั้งแต่วันที่สี่ถึงหก เมษายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเทศบาลเมืองแก่งคอยก็มีการจัดนะครับมีการจัดงานกิจกรรมมีการจัดกิจกรรมเพิ่มเติมนะครับในวันที่สองที่สามเมษายนด้วยเพราะฉะนั้นอยู่ยาวเลยครับสอง สาม สี่ ห้า หกนะครับ มาเที่ยวงานที่นี่ขอเชิญชวน นะครับ ประชาชนนักท่องเที่ยวนะครับทั่วประเทศเลยครับให้มาเที่ยว ที่แก่งคอยนะครับงานย้อนรอยสงครามโลก
ครับยังไงเรียนเชิญนะฮะ ใส่กระโปรงสวยๆแล้วก็ได้ครบทุกท่านนะครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณทุกเรื่องราวความรู้สึกต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับอยากจะให้ท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านได้รับชมไปพร้อมๆกันกับการแสดงแสงสีเสียงชุดนี้ครับแก่งคอยย้อนรอยสงครามโลกปรบมือดังๆสักครั้งหนึ่งครับ
ลมแสงจันทร์สิ่งเก่าเก่าเผารุมอกฉัน
แสงสีทองอันเรืองรองของอรุณเมืองแก่งคอยณวันที่ สอง เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ครามก็ตาม ชนแก่งคอย การทำมาค้าขายของพี่น้องชาวจีนส่วนใหญ่ในตลาด ผู้คนจากของผู้คนยังคงดำเนินไปอย่างเป็นปกติวิสัย กระทั่งราวบ่ายสองโมงเศษ เสียงไซเรนดังขึ้นเรื่อยๆอย่างต่อเนื่อง เป็นสัญญาณเตือนภัยร้ายที่กำลังกล้ำกลายเข้าสู่แผ่นดินแก่งคอยแห่งนี้ ไม่นานนักเสียงคำรามของเครื่องบิน บี ยี่สิบสี่ ของฝ่ายสัมพันธมิตรก็ดังสะท้านไปทั่วท้องฟ้าท่ามกลางความโกลาหลของผู้คนที่แตกตื่นและเสียขวัญ เสียงแหวกจู่โจมเมืองแก่งคอยอย่างรวดเร็ว เสียงระเบิดดังกึกก้องกับปันไปทั่วทั้งแผ่นดิน อนุภาพของระเบิดทำลายล้างได้ฆ่าชีวิตทำลายล้างทุกสิ่งอย่างที่ขวางหน้า สถานีรถไฟ โรงรถจักรได้รับความเสียหาย บ้านเรือนร้านตลาดหลายร้อยหลังคาต้องพังพินาศย่อยยับ โอ้อนิจจา พิษภัยแห่งสงครามนี้ สร้างความโศกาอาดูรให้แก่พี่น้องชาวแก่งคอยอย่างหาใดเปรียบได้
แสงสีเสียงนะครับเพื่อจำลองเหตุการณ์นะครับในวันที่ชาวแก่งคอยได้รับนะครับครับต้องขอขอบพระคุณนะครับพี่น้องสื่อมวลชนทุก
บริเวณด้านข้างเวทีเดี๋ยวถ้านะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ